กับสบายดีเลยสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC, บสุสกุสุคนบอกว่าชีวิภายในล่ากระต่างประเทศเนาะแม่สว่างกันยินดีต้อนรับเขาสุส่อง YouTube ของแม่สมสวังชนแนลโดยมาพบมาพอกับแม่สมวังมื้อนี้กะได้เดินทางมาทางเฮิอนสาวโสดเพินเนาะโดย ก็ได้มาหาสาสุดเพิ่นอยู่พี่เลยทางบ้านพี่เลยเนาะโดยกับคนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอให้ท่งไม่สมบัติชแนลนี่เด้อทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเทคดคลิปต่อไปตอนนี้ไม่สมบัติก็ได้มาฮ่อเอินสาสุดเพิ่นเป็นทีเรียบร้อยเนาะทุกคนโดย <c oughs> ส่วนซื้อเสียงย่งน้ำเพิ่นที่เป็นจังใดเดียวก็เฮาจังเข้าไปโอ้ไปลมกับเพิ่นเลยเนาะไม่สมบัติก็ ไดเดินทางมากับสาวบุญเตียงสองคนอ่าเต่เฮือนไม่สมหวังมาหาเฮือนพื้นพี่กับสามสิบสองกิโลเมตรเนาะทุกคนโดยก็ไกลเติมเดินทางมาจนหูรับตำใหม่ขี่มอเตอร์ไซค์มาไกลเติมเอ่าแต่กับบอเหนือควมพยายามเนาะทุกคน ก็โอเคบ่เว like, ้าลายยายห่างเฮาไปโอ้ไปลมกับสาวโสดเพิ่นเด้อเนาะตอนนี้ก็มาฮอดกับสาวโสดเพิ่นแล้วไปเลย โดยสบายดีโดยมันก็มาเปิดคลิปอยู่เพื่อนสาวโสดเพื่อนเนาะโดยสบายดีก็ก่อนอื่นก็ขอนุญางยถามซื้อเสียงเฮียงน้ำเนาะซื้อว่าอย่างไรเนาะซื้อบัวซื้อสาวบัวโดยอ่ายังโสดเนาะโดยแบบยังไริเคยแต่งงานเด็กเถอบวะเคยมีครอบครัวแต่ยังไม่ได้แต่งงานโอ้โดยโดยสามีเป็นคนทางไหนคะ คนลาวคนลาวฮะนี่โดยบ้านเดียวกันในบ่อบ่อเกงเกะอ๋อเกาไก่กันอยู่เนาะโดยคนลำเมืองตอนนี้อายุจากปีแล้วสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ดโดยอ๋อยังเจ๋ยวยด้วยสามสิบเอ็ดไ่อยากเสื่อสายตาเลยไปสามสิบเอ็ด ก็จีว่าเบิงนาตาในหมู่สิบแปดสิบเก่าได้ชาตาเบิงวะโอ้โอ้ยน้องไลคืน้วไรนี่ไอ้นี้อ่าสา่งครอบครัวก็เพิ่นได้เจ็กปีอะสามปีในสามปีมีลูกน้ำกันห่มีลูกน้ำกันสองคนอืมเลิกกันได้โดนแล้วโอ้เลิกสิบกว่าปีเลยอันญาก็เพิ่นนะนะแม่อืมหลังจากนั้นมากก็ยังไม่ได้เคยอาผัยเลยบ่เออเรียนรู้ จาเลี้ยงลูกคนเดียวเนาะเป็นแม่เลี้ยงเดียวแบบได้หาเงินเลี้ยงลูกแบบนี้หา้าบ้านท่านบ่รู้ว่าไปหาเงินอยู่เมืองไทยไป,ไปไทยไปไทยเลยกาส่งเงินให้ให้แม่เบิงให้ให้แม่แบบดูแลลูกให้เ่อกะลูกเจ็บลูกโซก่กะอยากมาได้อยากมาจนสิเปน็นเนว้อื่นแล้วจะวางมาบ่ได้หนะัานแล้วก็เลยจ่ส่งเงิน พอมันไก่ส่นเนาะขม่าก็จะขาดใสียใจตอนนี้ลูกใหญ่แล้วบอนไหนใหญ่แล้วเป็นสาวเลยดิโดยสิบกัวปีแล้วเนาะโดยมิ่งว่าหลู่ใจยลุ่มิ่งบ่าชองมิ่งบ่าชอง๋อ้กลายีดได้ขะดองแลวมีติกําไล่วัดชองเลยขนาดไปไปไปหัไปนี่กับลูกผู้ใหญ่นะใคร่าเป็นลูกน้องกัน เออแม่เล็กน้อยกูว่าเพิ่นสูงก็ค่อยนะอไม่ใช่นะอืมเดี๋ยวนี้นะเพิ่นสูงกว่าเจ้าแล้วกันแต่งหน้าใช่กันนี่แจ็คไพ่เป็นไพ่เลยเนาะเออ้กับน้องนะสเออแม่แมเขาดูซ้เพิ่นกระเขางเฮียนน้องหับ่โดยเขางเฮียนอืมตอนนี้เพิ่นอยู่มอะไรเดียนผู้ใหญ่นะมอหนึ่งผู้น้อยน่ะปอห้า โอ้ใหญ่วิทย์บิดแหละเนาะเจ้ากับไปหาเงินเมืองไทยเรียงรู้โอ้หตามลำพังพ่อแม่กันยังบิดบบ่พ่อเสียแต่โดนแล้วเหลือแต่แม่แสดงว่าอยู่เพื่อนเจ้านี่ยังจะคนอยู่ลำกันกันสี่คนทางเบิดมีแม่ก็มีลูกค่อยแล้วก็มีค่อยอืมสี่คนในครอบครัวสี่คนเนาะไพผาเห็นนะ ไ้่น้าบ่มีเออก่ได้เห็ดนาเนาะโดยอือเพราะว่ามันกันยากผู้พาเห็ดเนาะโดยอือข้าเช้ยรชายลูกชายเจ้าพุที่รทไทยวีเลยหาเ่างินชื่อข่าวเอากบะเปืองมาได้ดอกหน่อยคนอยเนาะเปืองเบืองยูเบืองอยู่วะเบืองงานน้ำมูลน้ำมานแมวน้ำไก่แม่ไงพ่อแม่เพิ่นมักเบียงแตเกี้แม่เพิ่นบุไม่รู้นะอืมเป็นเป็นแบบเิ่นเป็นแม่กระแดงแตเกี่่นา ออืเพิ <wounds> <S <S ่นบ่ม <purposely> <invoke> ีลูกเราบัดท <out> ีน <en anger> <us> ี้เพิ่นเอามักเอามาเอาแมวมาเฮ็ดลูกหันนะเพิ่นแพงซื้อมื่อเดี๋ยเพิ่นก็เลี้ยงเอาขออนุญาตเจ้าบ่แม่นลูกเพิ่นบ่เะรอเออเพิ่นเอามาเลี้ยงอืมแม่เจ้าก็ยังค้ำคูนอยู่เด้อยู่เบิ่งเพิ่นเนาะเจ้าก็ฮักแพงเพิ่นคือพ่อคือแม่ตัวเองเจ้าว่าไข่ก็บ่วกหดอกจนว่าไข่ใหญ่แล้วเข้าวเจ้าว่าฮะอืเแต่ว่าคือโบไป ตามหาแม่หาพ่อที่แท้นะเพื่อนก็เลยว่าถ้าเพื่อนบอถ้าเพื่อนแพงเฮาเพื่อนก็คือสิบหขายเฮาหรอกเพื่อนก็เลยว่านั่นนี่ฮะนะแต่เฮาพูดเร,เรื่องจําเป็นอ่างแต่มีเอ,อื้อยผู้หนึ่งนะมันยังเลี่ยงได้บัดคอยนี่หาเกิดคือบัเลี่ยงเอาฮะนะเพื่อนก็เครียดนั่นนี่แหละแบบแบบจะหูระเร้าอยู่ว่าพอแม่เป็นภยนัยเนาะหูแต่ว่าเขาก กูแต่ว่าเพื่อนยู่พุนยู่พี่ห้าก็บบู้ว่าเพิ่อยู่พุ่นอีหดียบอ่ะนะคอยกับบเคยไปถามหาเพื่อนก็บบเคยแบบว่ามาถามนะแสดงว่าเจ้ากับเพื่อนบ่ได้เคยเห็นหน้ากันในยินแต่คนเบาเนาะโดยบุเคยเห็นเท่ๆอันนี้ก็ไดตเลิกไปแล้วก็ยังบุเคยส้างครอบครัวมาจักเท่อบออวันนี้เจ้าออกมาเปิดใจในเปิดใจหาคนคุยบริก่ชีวิตเลย คููชีวิตอยกไ้ครูชีวิตเลย,นยเนาะเพราะว่าเฮากับอายุลายเลยเนาะแม่เฮากบเมื่อยไปแล้วนะเฮาก็อยากอยู่แบบรักเป็นฐานอยากอย,กอยกู่กับลูกกับเต้า,อ,าอยากอยู่กับแม่นะแบบเมื่อยแล้วเนาะนนอยากอยากใช้ชีวิตเป็นของตัวเองแม่เบอยากแบบว่าเปรี้ยกละไปหั่นไปนี่แล้วนะเ <laughs> มื่อยลินมากรับลีอะไรใช่ใช่เนาะ อยากห้เพื่อนอยู่ซ้านสั่ง้าสั่งตัวเนาะโดยอืแต่เป็นจะไงหลังจากเขาเปิดใจมานี่ก็มีคนเร็จคนยังเข้ามาบ่กรมี่จะเงียบอืมนเป็นอย่างก็หมักเงียบไปเนาะภัยก็ไม่ต่วคุยคุยคนคิดว่าเฮานามีตัวเลือกหลายชิจิงนะแม่นมันก็ต้องเลือกเนาะคนมาเป็นตาแบบมึงเถอรักลูกรักเมียมาเว้าสิ เขาก็ต้องเบิ่งก่อนฮะนะบางคนนี่ส่วนรายนี่สีรักลูกแบบเมียมาคุยความโสดนั่นนั่นนี่พอเขาบอกว่าจะพร้อมเมื่อใดนะค่อยพร้อมตลอดจะมาลดมะขอ,อมาเลยที่ได้แบบว่ามีและทานยืนยันฮะนะค่อยเป็นคนที่แบบเขาอย่างมีแล้วนะนะวันนี้เขาสีแบบว่ามาคุยลิลลินะนะแบบว่าเขาพร้อมแล้วไม่แต่เพื่อนอแบบอย่างมาคุยลิลย่างคุยอย่างสีแหละ อืมประมาณว่าอยากหยอกลิ่นชื่อเขามนจริงจังเนาะเข้ากับผูดได้จริงจังเ,เขาก็ต้องกวดสอบข้างในน่เขาอยาว่าเพิ่นม,มีลูกมีเมียจะได้เพิ่นเอากันไปซ่องปุ้งแล้วเพิ่นเมียเพิ่นมานมํามหวานโดย <laughs> เออแห่งชีว,วิตกลัวเก่าอีกเนาะโดย <laughs> จกเสียหน้าเสียตาว่าบุเลือกก็เลือกแนเจ่นน้ยนอยเป็นยังไงยู่ดีมีแห้ง กับแซมนั้นรับบคกไปอยู่ดีแม่หงก็ไดเจ็บท้องตอนแรกว่าสิไปไทยแต่มืออื่นออือสิไปประเทศไทยมืออื่นนี่โดยเออไปเหตุงานโดยแม่อออือออย่าว่าไปเบิ่งตัวเบิ่งยางกันกับพูบ่าาสิบ่แม่นะบ่เคยบ่มีบ่มีบ่มีนัดกับฝ่เลยสิไปเหตุงานนะเพราะว่าเพื่อนชานแก็ยังบ่แล้วอือบัแล้วอันเช็จ คักแม่นะก็เลยว่าสิไปหาเงินแต่กาย,ยังห่วงลูกกับแม่อยู่อตอนนี้ก็คิดหลายจากักะไปดีเพรขั้นเม่ไปกะบบได้นะมันก็พอพอได้แต่กินนะอยู่เพือนกะม,มันที่แรกบไม่ไผหาเนะขั้นแบบข้าไปข้าก็พอได้แน่ หวังลูกกับแม่ฮะนะพอข้าไปแล้วเขาี่อยู่จังได้เด็กน้อยนะเขาเคยอยู่กับเขาเลยนะอืมแบบข้าไปเขากลางเงี้ยงเง่้นะแม่นะแบบเงานะแม่ก็คือกันเลยว่าพอข้าไปลานกับบุคยเพื่อนเพื่อนลูกก็ไปเฮียนนะอแล้วก็อยู่เพียเดียวจมเจมเจมเทือกเป็นเงาเงียเงียงแล้วอยู่เพเดียวจนบางทีแบบเว่าเล่าเรื่องไปในการข้ากัแบบค่อยเด อ่าน้ำตาอย่าออกแล้วเนาะแมนแมนจนเติมนะบันนี้ขันบุปผ่ายประแจ็กชิปเอายังกินเนาะแมนแมนว่าเราเขาไม่ได้มีอย่างนะแสดงว่าบเพื่อนนี่เจ้าเป็นสาวรักเนาะแมนอืมจะต้องแบ่หาภาระครอบครัวแมนอย่างไงหลวงแมนเสร็เริ่มแล้ววันนี้เจ้านั้นจิบไปมื่อื่นอีลีโอยเนาะเจ้าชีได้ไปหรือเปล่านะเพราะว่า จริงยังบ่ได้กันนะบ่แข็งแรงปานไดนบอว่าเจ็บอยู่หั่นน่ะเจ้าเจ็บหยังหั่นน่ะอันเป็นกระเพาะแล้วก็ฮ้อนขึ้นในท้องหอนหอนขึ้นมาบางกลางเอิกนี่บ่แม่นๆแถวพุงแถวหยังนี่เนาะคืนนี้แม่นเออประมาณ3ามโมงไปห้องหมดห้งหมออยู่บ่ไปคลินิกเพิ่นก็ะใสน้ำเกลือไฮซองพุงเช้าอือโอ้เมื่อเช้านียจนบ่ดปากน้ำไผ่แบบเจ็บแฮงเจ้ากินหยังเมื่อวาน ข่อยนะอ่อยากินพิษกินยังบ่ฮะยังว่ากินพิษกินยังเคยเป็นยูบ่แต่ก่อนก็เป็นยู่แต่ว่าก็บม่ได้แห้งปันนี้่นะอืมจำมาฮงแกงหน่อไม้อย่างนี้แต่ก่อนมันหมักพิษข่ไม่ได้กินกินแดนพสมักกินเลยคือแจ่มพวกพริกแล้วก็ต้มหน่อไม้อันหน่อไม้อ่ะกินอยู่เออหน่อไม้กับพิษคือกันพอกินแนื้ออื่นพอก็พยากนะอืม เพชรกะเพิ ka, here, him, <M> ่อนหมวยกินเพชรแห้งในชาคยเป็นกระเพาะตอนนั้นคยเป็นแห้งอยากคยแบบเม่กินแล้วกันนะเอยซึ้งเลยผมซึ้งแบบพอนวูอันคันใส่เน้น้อยแบบโอ้ยมาแล้วดิมาใส่จนน้อยหนึ่งว่ะกินเพือกินอยังเอาก็ยังกัดล็อกฟิกขนาดอืมมาแล้วกินแล้วก็คือเยาวแบบเยาวมีแห้งแล้วบัดชักพักเอาอะไรเยอะบ้านห่อนพุงห่อนท้องแล้วบแบบคนเป็นนานก็จะเป็นนม่คยคืออันคันจะเป็นโมดเจ็บนั่น เฮงชอลมานอย่างข้าวตายจนออกเลยนะกระตัจะเป็นแบบนั้นบ่เป็นแบบนั้นเ,เออแบบเดียวกันเลยสิตายเพียบเพราะว่วนอนเฮือนนาะผู้เดียวนนเนะเฮือน,นเ,นอนอนเนนก้านในการลูกกับแม่นอนพี่อ่าซาข่อยในป,ประมาณแบบนี้คือเขาคู่กี่เจ็ดทองนี่ลูกเม่นเน้นเฮ็นักคูท่ทองอี่มาแล้วก็เพื่อแต่เพื่อแตงข่อยนะนั่นเลยออ จนเสน้นจนสั้นหม่เก็นเลยนะข่ก็คอยก็บ่คคย,ยเจ็บอปดี่อยว่าคอยเป็นตับเป็นบีเป็นเิ่นทอ้งหขออยก็ให้น้องใข่อยผ้าไปห้องหมอเชโนเนี<อ>่ยข้าวเดียวไปเลยกะเพื่อนายาอันขาวๆนี้กรต่ายบินบ่ให้กินกรต่ายบินกินเมื่อคืนีบ่เศร้ากัาบซักยาซักอย่างหลุดวะบัดเศร้า<อ>แล้วจนเจ็บเบิดหนางทองนะแบบมันบอลมันเจ็บนะหลน คือแบบเจ็บๆบาดเซาวอะไรรึไอ่ก็ไม่ใช่น้ำเกลือไม่ใช่คือแบบคือบม่ได้เป็นยังบาดใช่ใช่แล้วนั่นคือบาดเจ็บบวดยังแม่กระเพาะขึ้นแห้งจะระวังมันอะหักอยากทิโดยกันนี้คิดบาดแห้งมากบ้านนี้สมมติมีคนคุยคนคบแล้วจะพรอมสิไปอยู่น้ำพึ้นบอลรือว่ามาอยู่เพื่อนตัวเองอันนี้กาเราต้อง ถามความที่แบบว่าเขาบอกเลยว่าเขาไปอยู่กับเพื่อนบ่ได้เพราะว่าเขาต้องเบ่งลูกกับแม,ม่นะบ่มีใครเบ่งขันไปสิจเป็นถิ่มเพิ่นเนาะขันแบบว่าเขามีแฟนอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ประเทศไทยหรือว่าอยู่ใจก็ตามเนาะเขาก็ไปหาได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แต่ว่าให้ไปอยู่เลยคือสิไปบ่ได้อื นอกนอกจากว่าคบกันไปโดนๆจนลูกใหญ่มีครอบมีครัวเนาะดยแล้วมีลูกอยู่น้ำเมเา่านี่ดยอนาคตเขาบอว่าบปได้เนาะอาจ,จีพแบบถ้าเมื่อนึ่งเมือม่อใดเมื่อเนึ่งแบบมันเขาเบิดเ,เบิดบุญแมเ่เขาแล้วเขาจงเขากักบเบิ่งไปก้อนมาเขาสิไปได้หรือบอ่ขนาดเรื่องของอนาคตเนาะแม่แม่แต่ตอนนี้เขาคือไปไปได้ขนาดอยากไปทำงานว่าอยากไปแต้ดโดนเลยได้แต่ดเขาใช้คลิปนะ ่ไดคลิปบ่ได้บ่ได้ผัวกะกะยาว <laughs> <c oughs> ะอ่ากะกะสิไปทํางานนะนะแ, <c oughs> แม่เพิน่นกะบ่ให้ไปในอีต้นเว้าเท่าใดก็แบบค่อยกะแบบบ่เชื่อสิไปเท่าใดกะถ้าค่อยสิไปดีค่อยตัดสินใจได้เอือแต่ว่ากะห่วงเพิน่นนะนะ <c oughs> อีบาปเพิ่นเนาะแม่นสมมุติค่อยก็คิดเด้ว่าถ้าค่อยไปหาเงินแม่นอยู่ค่อยได้เงินแต่มือ้อได้มื้อนึง คนวัยู่น้ำเภาแล้วนะเงินมันก็บม่ได้มีพ่อหมายอย่างเลยเพราะว่าา่ีแม่คือคนเดียวนะตอนนี้เพื่อนกาบุค่อยแข็งแห้งนะเพื่อนก็เจ็บกระโซอยู่นะเขาใจชีวิตอยู่กับเพื่อนกอนอว่ามีจำใดก็กินจำนั่นไปกอนอะอยากใส่บันปลายชีวิตของเพื่อนให้อบุนเนาะเพราะว่าเขากรบจั้งต่น้อยเขากับบุค่อยได้อยู่กับเพื่อนนะอืมีจต่ไปตลอดหาเงินเลี้ยงลูกคอยนะจะไปหาเงินตั้งแต่อายุจากปี ค่อยนะแปงเจ็ดส uhm ิบสองในพ่อกับผัวอยู่ไทยเพื่อนเม่นอ่าแล้วก็เอากันกับเพิลอยู่เมืองไทยเม่นได้ลูกอยู่เพื่อนเลยบ่เบ่มามาบ้านมาอยู่บ้านสามปีมากัาไปฝังสอน้อยเส่อนอ้อยแล้วก็ไปไทยเห็นหน้าอยู่บ้านเพื่อนเพราะว่าบ้านเพื่อนข่อยว่มีให้มีหน้านะเพื่อนเพื่อนแบบมีให้มีหน้า จังน้าแซงน้าปีเห็นนะอ่าเลยเมื่อให้หนายอยู่พุ่นเฮ้ยกะเพาะสวนอ้อยแม่อม <laughs> เอ้ยเนาะ <c oughs> เป็นยังไงปูหยากระทักทายมาอยู่บอกกูมือึงเวีนกูมืงเหี้ยเลยหยาเลยปูหยาเปิ้ลเสียตั้งแต่โดนตั้งแ<อ>ต่ตพัดปะกันพุ่นอืมพนก็เสียเงินกระโดกกระดองให้อยู่บอกไม่ได้โคลไม่ได้แต่งเลยนะแบบแบบว่าเขาเอิ้นผัวเอียงเขาจะ เออบ่ได้แจ้งกันนะบ่ได้แจ้งเอออยู่นํากันซื่อๆเนาะอยู่นํกันซื่อๆยังบ่ทันได้ขอได้แต่งบ่อืมๆพอพุ่นป้าเฮาไปก็ป้าไปซื่อๆนะเนาะแม่นอไปซื่อๆกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มันกินแล้วกินต้มข้าวเปียเอาก็ได้ฉันกหุงข้าวเจ้าเอามีอยู่แล้วบ่ข้าวเจ้ามีบ่อืวยน้อยนึงกบ่บดดอก เก็โอเคเนาะโอ้ลมกระเพื่อมมานี่ก็ดนเติบเลยก็ว้มือหนาเมื่อไนจะมาแวะหาเพื่อนอีกคันเพื่อนสีบบอกใไทยปะก่อนเนาะโดยตามคาดหมายก็ว่าไปมืออื่นบ่โอยขำมันสีชาวจิบโซ่ขะขักเนาะขำมันบ่เชร้านี่ก็เมนเปลี่ยนเฟใไม่อีกเนาะบัวน่บ่นอน ก็โอเคไว้พอกันใหม่ในมือหนาเนาะสบายดีเลยก็ยอยโอเคเนาะทุกคนตอนนี้ก็ได้สัมภาษณ์สาวสวพิ่นเป็นทีเรียบร้อยเนาะทุกคนเป็นยังไรเนาะถึงมกถึกใจอยู่บอกโดย <c oughs> ถามว่าคำว่าคำจารายผิดพลาดหรือว่าบ่เหมาะสมเนาะแม่สมองก็ต้องกลับขอโทษขออภัยน้ำลายได้เลทุกคนเ้อโดยสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าไม่ได้มีอย่างลายเนาะเพียงแต่อยากถ่ายให้เอฟซีเบิ้งโดยตอนนี้ก็พุ่งเนะแต่วิ้นก็ใกล้จะคำแต่จะได้เดินทางกลัาบบ้านก่อนอ่ามานน่ก็ดุนเติมเมืม่อนนิก็เมื่อเสด็กคนเขาข,ขึ้นเล่าก่อนพอสมหวังเช็ดมาบอกว่าปั่นเขาแล้วเนาะแต่เสด็เมื่อคนเขาขึ้นเล่าก่อนบบบน,นี้ทุกคนเลยโดยก็เม่สมหวังก็กราบขอบ,บุญขอบคุณเอฟซีจุกจุกทานที่เขามาเบิ่งเต้ต้นจนจบเนาะ ขอให้เอฟซีถูกสุขสานจงอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงอายุมันกวนเงินเด้อทุกคนเด้อโดยความเจ็บบ่อยแความไข้บ่อยมีให้่างให้มีใหลล้ให้รวยบ่อยสวยจากเถื่อเนาะให้แฮงเค้งรวยๆขึ้นกว่าเก่าเนาะทุกคนโดยก็โอเคสำหรับคลิปนี้กัสิะได้ขอจบคลิปไปเพียงตอนนี้ไว้พ่อๆกันใหม่ในมือหน้าเนาะทุกคนอ่ามือหน้ามือหนจะสิได้มาหาใหม่อีก กันเพิ่นยังบ่ทันได้ไปหาเงินเนาะตามแผนเพิ่นก็เพิ่นว่าสิไปประเทศไทยเมืองอื่นกานว่าอยู่ดีมีแห้งกานว่าเพิ่นเศร้าเจ็บท้องเจ็ดใส่เพิ่นอ่าเพิ่นก็เป็นกระเพาะเนาะทุกคนก็โอเคอ่าไว้เพากันมาในคลิปหนะ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีบาด๊บายบาย